ครับเฉลยข้อ Partition นะของบทที่สี่นะครับยังอยู่ในเรื่องวงวนนะครับ ซึ่งข้อนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของ flowchart ความจริง flowchart ในข้อนี้เนี่ยก็มีความหมายเหมือนกันนะครับนะความหมายของเขาก็คือว่าเขาจะรับ นะครับ list นะของจำนวนเต็ม นะ list ของจำนวนเต็มเนี่ยนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างเช่นนะครับ อันนี้นะเก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก แปด สี่ ห้าเนี่ยนะครับ แล้วก็ ดูตัวขวาสุดนะขวาสุดนี่คือห้า นะครับ แล้วเขาจะทำให้ list เนี้ย นะกลายเป็น list ซึ่ง ตัวที่น้อยกว่า ห้า อยู่ทางซ้าย ของห้านะครับ ตัวที่มากกว่า ห้า อยู่ทางขวาของห้า นะครับ ผลลัพธ์ออกมาก็กลายเป็นอย่างนี้ครับ นะขอตัวทางซ้ายเนี่ยมากน้อยกว่า ห้า ก็พอ จะเรียงไงก็ไม่ว่าอะไรนะครับ ขอตัวทางขวาของ ห้า มากกว่า ห้า ก็พอ จะเรียงไงก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ นี่เขาเรียกว่า ภาษา อังกฤษก็เรียกว่า partition นะครับ ภาษาไทยก็เรียกว่าแบ่งส่วนอาจจะเป็นการแบ่งส่วน list นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งในนั้นนะครับอ่ะเขาก็เริ่มด้วยอย่างนี้นะครับเอาเราก็เริ่มก่อนนะครับ เอ่อให้อ่านรายการของจำนวนเต็มนะครับ บนบรรทัดเดียวกันคั่นด้วยช่องว่างเก็บใส่ list D นะอันนี้เผอิญคำสั่งแบบนี้เราจะยังไม่รู้ในตอนนี้นะครับ เขาก็บอกมาให้เลยครับว่าให้เขียนอย่างนี้ นะครับแล้วก็ก๊อปไปก่อนนะอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรียนต่อไปเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นแนวคิดของการสร้าง list ที่เรียกว่า list comprehension นะครับ ซึ่งเดี๋ยว ในอีกไม่กี่บทเราก็จะทราบละนะครับ ตอนนี้เอามาใช้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นผู้ใช้สามารถที่จะป้อน input เนี่ยนะครับเป็นตัวเลขได้เลยนะเรียงไปเรื่อยๆ บนบรรทัดเดียวกันกี่ตัวก็ได้คั่นด้วยช่องว่าง ผลลัพธ์ออกมาจะกลายเป็น list เลยนะครับ list ของจำนวนเต็มด้วย นะครับหลังจากนั้นทำตามที่เขาบอกครับ p นะครับเท่ากับตัวขวาสุดของ d นะตัวทางขวาสุดนะครับ ขวาสุดก็คือตัวหลังสุด นะครับ ให้ i เท่ากับลบหนึ่งนะครับ ให้ j เท่ากับศูนย์นะให้ n เท่ากับจำนวนข้อมูลของ d ครับก็เขียนตามที่เขาไปตรงนี้นะ i เท่ากับลบหนึ่ง j เท่ากับศูนย์นะครับ n เท่ากับจำนวนข้อมูลของ d เอาแล้วมาดูตรงนี้นะดวงนี้นะครับ ต้องอย่าลืมนะครับว่าสัญลักษณ์ของ if นะมันเห็นชัดว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมขนมเป็ดเอ่อสี่เหลี่ยมหลามตัดอย่างเงี้ยนะครับแต่มันพอเป็น loop ปั๊บเนี่ยนะครับเราต้องเข้าใจด้วยนะในโครงสร้างของ while loop เนี่ยนะครับนะอ๋อถ้าเป็น if ก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ if อย่างนี้นะครับก็เข้ามาทางนี้ นะแล้วก็ออกมาอาจจะออกมาทำย้ำอย่างเดียว นะครับแล้วก็ถ้า yes ทำอย่างเดียว no ไม่ทำ นะครับหรือว่าเข้ามาละนะมีทางออกสองทาง นะครับ yes ทำอย่างหนึ่งนะก็ no ทำอีกอย่างหนึ่งนะไม่ว่าจะทำทางไหนในที่สุดก็ต้องรวมกันแล้วก็ออกไปนะครับซึ่งอันนี้ while loop จะเป็นแบบนี้ครับจะ while loop จะเป็นอย่างนี้นะเข้ามาทางหนึ่งนะครับแล้วก็ตัดสินใจ yes ไปทาง no ไปทางหนึ่งนะแต่ถ้าไอ้หลัง yes เนี่ยนะครับทำไปเรื่อยๆมันจะวนกลับขึ้นมานะครับแล้วก็กลับขึ้นมาข้างบนของตัวเครื่องหมายเปรียบเทียบนะครับนะซึ่งการกลับข้างบนเราจะเขียนขึ้นอ้อมหนึ่งขึ้นมาข้างบนเลยก็ได้นะครับหรือเราจะเขียนเข้ามาตรงไหนก็ได้นะครับตรงนี้ก็ได้นะอย่างนี้ก็ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นในเชิงของเราเห็นสัญลักษณ์เราเห็นสัญลักษณ์อย่างเงี้ยนะก็ต้องถามว่าสัญลักษณ์อย่างเงี้ยนะมันเป็นแบบเข้าหนึ่งอันแล้วก็ออกสองอันนะหรือมันเป็นอย่างนี้เข้าหนึ่งอันนะครับออกสองอันแล้วเดี๋ยวมีที่ไหนก็ไม่รู้มาเข้าอีกครั้งหนึ่งอ่าอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอาจจะเป็นรูปนี้นะหรืออาจจะเป็นรูปนี้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับจะเป็นรูปไหนก็ได้นะถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็ให้คิดถึง while นะครับอย่างเงี้ยเป็น if นะอย่างเงี้ยเป็น while นะครับก็ดูดีๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูตามรูปนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าไอ้นี่ไอ้ตรงนี้เห็นไหมมันเข้าข้างเดียวเข้าอันหนึ่งนะครับแล้วออกสองนะครับอย่างนี้นะครับอันเนี้ย if ส่วนไอ้นี่ดูสิครับข้างบนเห็นไหมมันมีมาทางนี้ทางหนึ่งนะครับแล้วก็มีมาทางนี้อีกทางหนึ่งเพื่อจะเข้าที่นี่และทางนี้มันดันออกออกมาจากข้างล่างด้วยนะขึ้นมาข้างบนเนี่ยเห็นไหมฉะนั้นไอ้เนี่ย while นะครับนะดูดีๆนะครับเอาละเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มครับนะเราก็เขียนตามแรกอันนี้เลยนะครับแล้ว while ดูดีๆนะครับจริงถึงจะลงมาเข้าวงวนนะจริงถึงวงวนนะครับนะเท็จถึงจะออกเห็นไหมออกจากวงวนนะเพราะฉะนั้นไอ้กลุ่มสีฟ้าทั้งหมดตรงนี้คือ หนึ่ง while ละนะครับก็ while ไป while นะครับ j น้อยกว่า n ลบหนึ่งนะการที่ผมเขียนไม่ต้องเป็น not นั่นข้างบนเนี่ยนะครับเพราะผมรู้ว่า yes มันลงมาเข้าไปในวงวนนะครับ yes เราจะ indent เข้าไปนะครับนี่เข้าไปละเข้าไปปั๊บมาถึงตรงสีเทาสีเทานี่ซึ่งคือ if นะครับก็เป็น dj นะครับน้อยกว่าเท่ากับ p แล้วก็นะ yes ใช่ไหม yes ทำนะครับ no ไม่ทำเพราะฉะนั้นไม่มี else ข้อนี้นะครับก็เป็น i บวกเท่ากับหนึ่งนะครับแล้วก็ให้สลับ di กับ dj นะครับก็ di นะครับกับ dj นะครับก็เท่ากับ dj di อ่าอย่างเงี้ยแค่นี้เองก็เป็นการสลับเรียบร้อยนะครับพอออกออกมาตรงนี้ปั๊บก็เทียบเท่ากับระดับเดียวกับ if นะครับก็ถอยหลังมาหนึ่งครั้งตึ๊กเสร็จละนะครับแล้วมาตรงนี้นะครับก็เป็น j บวกเท่ากับหนึ่งนะครับแล้วก็วนกลับขึ้นไปนะครับก็คือเคาะทีนึงแล้วก็ถอยหลังหนึ่งครั้งนะครับก็ ถ้าสมมุติตรงนี้ผิดเมื่อไหร่ปั๊บมันจะออกมาที่จุดนี้นะซึ่งมาตรงนี้ นะก็สลับตัว di บวกหนึ่งนะครับกับ dj d ทางขวาสุดนะครับก็ di บวกหนึ่ง นะครับกับเจ้าตัวทางขวาสุดนะก็สลับกันนะครับกลายเป็นมันเท่ากับตัวขวาสุดนะครับกับตัว di บวกหนึ่ง เสร็จหลังจากนั้นก็ print d ออกไปนะครับ stop ก็จบ ก็แค่นี้ครับตรงไปตรงมาเลยนะครับก็ ลองรันดูนะครับก็เป็น ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง อ่าแล้วก็ลองทำตัวนี้ก่อนเลยก็ได้นะครับตัวนี้เลย นะ ปึ๊บ นะครับก็ได้ตามเขาไหมเนี่ยสอง หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด เจ็ด เก้านะครับสอง สี่ ห้า หก แปด เจ็ด เก้านะครับนะส่วนอันบนนะก็อันบนก็อย่างนี้นะครับก็ partition นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะก็จะดูตัวขวาสุดนะครับห้านะแล้วก็ไปจัดให้ตัวทางขวาของตัวทางซ้ายของห้าเนี่ยน้อยกว่าห้านะจะเรียงไงก็ได้นะครับแต่เปิดจาก flowchart เนี่ยนะครับหลังจากถ้าทำงานแล้วเนี่ยจะเหมือนเดิม นะครับก็จะเป็นห้ามาตัวทางซ้ายของเขาน้อยกว่าห้าซึ่งก็ถูกต้อง นะครับนะหรือเอ่อกรณีนี้นะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับรันใหม่ นะครับนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับเคาะไปนะครับอันนี้เห็นไหมก็ตัวทางขวาของหนึ่งก็มากกว่าหนึ่งนะครับเป็นการแบ่งส่วนที่ถูกต้องตามกฎแต่งวดนี้ มันก็จะค่าก็จะเปลี่ยนลำดับกันเป็นลำดับอะไรก็ได้ นะครับ อันนี้ คำว่าลำดับอะไรก็ได้นี่คือ ลักษณะของโจทย์คำว่า partition เขาจะทำอย่างนี้ครับแต่สำหรับ flowchart เนี่ยทำมาแล้วจะได้แบบนี้นะครับ ก็ส่ง อย่างนะครับ